โอ้ อันนี้วันพีซ Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูร Among Us เดี๋ยวเราจะแจกแฟนคลับด้วยนะคะ กาชาปองเต็มเลยค่ะทันจิโร่ ฮัลโหล อยากกินไอติมจังเลย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง
สามหมูซ่าชาแนลนะ
สามหมูซ่า Channel นะคะ แต่วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ ต้นน้ำกับข้าวหอมไม่ได้มากับพวกเราด้วย
ใช่ครับแอบเที่ยว
เราจะมาแค่สามคนนะคะ เราจะมาแอบต้นน้ำข้าวหอมเที่ยวหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปิดบ้างเนาะ บางอย่างอาจจะปิดนะ พี่โตอาจจะไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่าเราจะไปตามหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับดาบพิฆาตอสูรนี่พี่โตนะคะเขาเตรียมใส่เสื้อมาเลยค่ะ
ดาบพิฆาตศูนย์
แล้วเขาจะไปตามหาเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรวันนี้ บนเซ็นทรัลเวสเกตนี้นะคะ แต่ว่านะคะ ที่พ่อยืนอยู่ข้างหลัง ที่พ่อยืนอยู่ข้างหลัง ที่อยู่ข้างหลังพ่อนะคะ
ไททัน
อะไรสีฟ้า
ยีราฟ
แม่รู้สึกว่ามันสูงมากเลย
สูงมาก
โอ้ยังไม่ถึงคอเลยอะ
มันไดโนเสา ร์ มันไดโนเสาร์
ยังไม่เห็นหัวเลยอะ
มันไดโนเสาร์
โอ้บนนู้นดูหัวยีราฟอะไรไม่ต้องมีปีกด้วยแม่ว่าไม่ใช่ยีราฟแล้วอะ
คืออะไรเหรอ
ตัวอะไรลูก
ไททัน
แม่ก็ไม่เข้าใจว่าคือหัวเขาเป็นยีราฟแต่ว่าตัวเขาเป็นสีฟ้าแล้วก็
มีปีกด้วย
ใช่
มีปีกด้วย แต่ว่าตัวข้างล่าง
ยีราฟนางฟ้า
ตัวนั้นอะลูกเขาว่าเป็นเป็นเนี่ยเป็นสีฟ้าเหมือนกันจะเป็นยีราฟ
ยีราฟ ลายหัวใจครับ
แต่ลูกเขาอะไม่มีปีก
เป็นนางฟ้า
สงสัยเป็นสายพันธุ์ใหม่นะใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สายพันธุ์ที่เขาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคโควิดใช่ไหมโอเควันนี้เราก็ไปทำตามภารกิจที่เราจะไปแอบเที่ยวได้เลยลูก
โอเคไปกัน
ไปกันเลยไปไปตรงหางยีราฟเนี่ยลูกตรงนี้เลยดูหางยีราฟมีต้นไม้ด้วยพี่โต้
โห
โอ้หางยีราฟต้นไม้ขึ้นเลย
ครีมที่แสนอร่อย
เขาพูดอะไรอยู่
เขาบอกลองทานไอไอศครีมแสนอร่อย
ลองทานไอศครีมที่แสนอร่อยใครพูดอะพี่โต้
คนนี้ครับ
เขาคนนี้เป็นคนพูดนะคะแม่ไม่เคยกินอะ
ไอศกรีมจากหุ่นยนต์ที
เริ่มสตาร์ท
ที่โรโบคาเฟ่
เขาบอกว่าเป็นหุ่นยนต์อะ
กดเริ่มใช่ไหมเนี่ย
กดเริ่ม
ครับผมเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ เชิญเลือกรายการค่ะ
เขาบอกสวัสดีค่ะ เชิญเลือกรายการค่ะ เอาไหนคะ อ่าตังฮัลโหล อยากกินไอติมจังเลย
เรากำลังเตรียมรายการให้คุณ กรุณารอสักครู่ ช้อนตักไอศกรีม และน้ำตาลสำหรับกาแฟตั้งอยู่ใกล้กับช่องรับสินค้า
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาลลูก
แล้วก็รอรับตรงนี้เลยเขามีมืออยู่ตรงนี้เนี่ย เขากำลังทำให้พี่โตอยู่
นอกเหนือจากนี้ฉันยังมีกาแฟ และช็อกโกแลตร้อนรสชาติกลมกล่อม และหอมกรุ่น ที่คุณควรจะลองลิ้มรสดู วันนี้คุณดูดีมากค่ะ
วันนี้คุณดูดีมากค่ะ เขาบอกพี่โตอย่างเงี้ย
ดูดีมากเลยนะคะ
คุณดูดีมากเลยเขามาแล้ว
เขาส่งให้เอง
มาแล้ว
เอาสิคะ
ไอศกรีมของฉันไม่เพียง แต่อร่อยเท่านั้นนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอีกด้วย ทานให้อร่อย และขอให้มีความสุขนะคะ
มาแล้ ว แล้วก็หยิบช้อนมาเลยค่ะ
ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกในโอกาสหน้า
หยิบช้อนมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
มาเลย มาตอนตรงนี้มาตรงนี้ มาดูซิว่าอร่อยขนาดไหน เขาบอกว่าของเขาอร่อยมาก เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
พ่อหยิบช้อนมาชิมกับพี่โตสิ
โอ้อร่อยจริง
อร่อยจริงเลยเหรอ อุ้ย ต้นน้ำ ต้นน้ำกับข้าวหอมเห็นไหมพี่โตกินติมอยู่ มีร้านหนังสือการ์ตูนใช่ไหมคะพี่โต
ใช่ครับ
พี่โตต้องการเรื่องไหนคะบอกพี่ได้นะคะ
รถไฟสู่นิรันดร์
ต้องการ ก็จะเป็นเล่มนี้นะคะพี่โตก็ได้แล้วใช่ไหมครับ เป็นเล่มที่เป็นนิยายใช่ไหมครับ ถึงชั้นของฮาร์เบอร์แลนด์แล้วค่ะพี่อโต้
อยู่ที่ฉีดวัคซีนนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่า ตอนนี้ฮาร์เบอร์แลนด์เป็นไงคะ ปิดนะคะ
โอ้ my god
คือตอนนี้นะคะ หยุดสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็เลยให้งดให้บริการนะคะกาชาปองเต็มเลยค่ะ โอ้โห
แต่อันนี้เป็นแบบเสาหลัก
เยอะมาก ตรงนี้เป็นที่กดดาบพิฆาตอสูรด้วย
มีโอบาไนครับ
โอบานาย
มุอิจิโร่ อูซุยเทนเงนครับ เรงโงคุครับ แล้วก็ซาเนมิ แล้วก็มิซึริครับ
อืมน้องหอมอยากได้มิซูริแน่ๆเลยอ่ะ อ๋อ เอาใส่แบงค์ห้าสิบลงไปแล้ว
ห้าสิบก่อนเอาห้าสิบก่อน
แล้วก็ต้องรอเหรียญลงมาแล้ว นี่ไง เรียบร้อยแล
เหรีย้ญ
ว แล้วเราก็ไปทำการหยอดเหรียญเลยค่ะ หยอดไปแล้ว พี่โต้ แล้ว แล้วก็
เฮ้ย
รอรับค่ะ แทนแทนแท
อะไร เลงโงคุ
น ได้เล่นโกคูนะคะ นี่เลย หยอดให้น้องหอมนะคะเรามาเสี่ยงดวงให้น้องเลย
โอเคครับ
ใส่เหรียญลงไป
ใส่เหรียญลงไป
ปึ๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็รับสินค้า ปึ๊บมาแด
ตัวอะไรนะ
ง
ต้องแกะด้วย
ต้องลองแกะด้วยหรือว่าให้
ให้ให้น้องแกะเองดีกว่า
ให้น้องแกะเองใช่ไหม
ใช่
ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้าน พี่โต้อยากได้วันพีซ
อ่า
มาดูเลยนะครับ
ปุ๊บ
หยอดเหรียญแล้วหมุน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 
ได้ตัวอะไรนะ ลูฟี่เถอะ
ห้าแด
เมาโก้นกฟีนิกซ์
ง ตัวอะไรนะแม่ไม่ได้รู้เรื่อง
เมาโก้ครับแม่
ตัวไหนอะ
ตัวนี้ครับแม่
ไอตัวนี้
นกฟีนิกซ์แต่หนูอยากได้ตัวเนี้ย
หนูอยากได้ตัวนี้แต่ว่าไม่ได้อ่ะตัวนี้เป็นมินเนี่ยนนี่เห็นไหม มีมินเนี่ยนด้วยตัวนี้เป็นกระต่ายน่ารักน่ารัก
อันนี้เป็น คนฝึกวิชา
เป็นคนฝึกวิชา แบบนี้เลย
นี่
นี่มีไซเลอร์มูนหรือเปล่าพี่โต้
ใช่ครับ
หรือพ่ออยากได้ไซเลอร์มูนของผู้หญิง
ผู้หญิง
เซเลมูนก็ได้นะให้น้องหอม
ว่าจะ แล้วก็อันนี้ล่ะ
เอาได้แล้ว
อันนี้เป็นแมวอยู่ในกล่องอ่ะพี่โต้การ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะ
เออ ไม่รู้เลย
อ๋อพ่ออยากได้แล้วนี่
อะไรอ่ะ
อันนี้
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้
ไหนพ่ออยากได้ตัวไหนพ่อบอกว่าพ่อลองชี้หน่อยว่าพ่ออยากได้ตัวไหน
นี่ไง
เอาตัวไหนดี
ตัวไหนดีตัวนี้
พ่ออยากได้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อจะได้ไหม
ผู้หญิงเหรอ มาพ่อใส่เหรียญเลย
พ่ออย่าเลี้ยง
หมุนเลย
แล้วพ่อก็หมุน ท่องโอมมาเลยจะกรีมาเลยจะกรีเอาปาติโทปาติเท
มา
หยิบเลย จะได้ตัวไหน
ผู้หญิง
อ่า
ไหนลองเอามาดูซิว่าพ่อได้ตัวไหนเมื่อกี้ พ่อได้ตัวนี้ตัวสีฟ้าฟ้า ทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลยอะพ่อ อุ้ยหยุดก่อนอุ้ยเต็มเลยอะ โอ้ ไดโนยักษ์ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากมาก ว้าว ตัวนี้ยี่สิบบาทเองอะ เฮ้ยอันนี้อะไรเต็มเลยอะ
มีลูกบอล
ลูกบอล ลูกบอลเด้งใช่ไหมพี่โด
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้
อะไรอะ เฮ้ย
แบบหน้า
โอ้
แล้วก็วันพีซแล้วก็
เฮ้ย โอ้ อันนี้วันพีซ Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูร Among Us ว้าว โอ้ โอ้ เต็มเลย ตู้นี้เลยค่ะวันพีซ
ใช่ครับวันพีซ
พี่โตชอบวันพีซอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ปื๊ดเข้าไปแล้ว
แล้วก็หมุนนะ
แล้วก็หมุนเลย ให้พี่โตหมุนนะ ปื๊ด โอ้ ลุ้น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 ลงมาแล้วเสียงดังปุ้งเลยอะ
ได้ตัวอะไร
ฮะ
ซันจิ
ซันจิ
ขาดำ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนลูก
ตัวนี้
พี่ต้นได้ตัวนี้ ใบนี้นะคะ คุณพ่อเขาจะทำการเสี่ยงรางวัล เลขที่ออกให้กับน้องหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่าผลสลาก
เอาหมุนเลย เพราะต้องให้มันคอยถึงสิบก่อน
อ่า มาแล้ว น้องหอมจะได้อะไรน้องหอม น้องหอม ลงมาแล้ว
เอ้ย
ทันจิโร่
เอ้ย
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหรอ
อุ้ยทันจิโร่ต้องให้ต้นน้ำแล้วพ่อ อันนี้ต้องให้ได้เนสโกะ
ได้เนสโกะของน้องหอมตัวนี้นี่
นี่ต้องให้ได้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เจ้าจงออกมา
เนสโกะ
ตัวนี้เนสโกะเจ้าจงออกมาตรงนี้แล้วนะ
พี่โกหิวไหมน่ะ
ออกมาได้แล้วเนสโกะ พอท่องคาถาแล้ว
แล้ว
อ้าวพร้อมแล้วเนสโกะจะออกมาแล้วนะ
หยอด
จะได้เนสโกะไหม พร้อมยัง อ่า ปื๊ดเนสโกะเนสโกะ มาแล้วพ่อ
เจนิสึ
เฮ้ย
อากิยู
ได้กี่ยู
ยู
ทำไมมีแต่ตัวที่ต้นน้ำชอบ
คือสามตัวที่หยอดมาด้วยน้ำชอบหมดเลย
ใช่คนเดียวเลย ชอบคนเดียว
จะให้ต้นน้ำหมดเลย
ให้ต้นน้ำหมดเลย เป๋ย แล้วเราก็จะต้องหยอดให้น้องหอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวผู้หญิงเลย
เดี๋ยวจะลองคราวนี้ต้องให้ได้
เดี๋ยวเราจะเสี่ยงดวงนะคะ ให้ได้เนสโกะให้น้องหอมให้ได้
เราตะโกนแรงๆ
คุณพ่อพร้อมยัง อันไหนจะร่วงอันไหนจะร่วง อันไหนอันไหนร่วงไปแล้วพ่อ เนสโกะแน่เลยอ่ะแม่ว่า
ไม่ได้
เนซิโก
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะของพ่อ
โอ้ยของพ่อ
พ่อได้อิโนสุเกะ ได้ของตัวเองอ่ะตัวเองชอบอิโนสุเกะ เอาแล้วของน้องหอมล่ะ
เดี๋ยวเราหยอดจนกว่าจะได้เลยไหม
จริงเหรออยากเจอกว่าจะได้เหรอ
เราหยอดจนกว่าจะได้เลยไหม
อ่ะตัดไป เนสโกะอยู่ไหนเนสโกะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรร่วงอะไรร่วง กีอยู่
อียู
อีกแล้ว
อีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ยเข่าอ่อน
ใช่ไม่ไม่มี เนสโกะ
หยอดให้น้องหอมจนกว่าจะได้นะคะ เราเล็งไว้ก่อนเนสโกะอยู่ตรงไหน
หมุนเร็วๆหมุนเร็ว
พี่โตหมุนนะ พี่โตทำการหมุนนะ พี่โตพี่โตอย่างนั้นแหละ เอ้า
อ้าวล่วงแล้ว
ทำไมร่วงลงมาง่ายจังเลยอะ
ที่อยู่ตัวซ้ำ
เอาใส่ตู้ได้ไหมอะ
เอาไปเลย
ใส่ตู้คืน แล้วเราก็ไม่ได้เนสโกะสักทีนะคะ เดี๋ยวพี่โตเขาขอหยอดของเขาอีกหนึ่งนะคะ
วันพีซ
เรื่องวันพีซนะคะ
เอาไปสิ
พี่โตอยากได้ตัวไหนมาบอกแม่ก่อน
โอ รอครับ
พี่โตอยากได้ตัวนี้
เราพับก้ารอ
ๆจะเป็นผู้หญิงให้น้อง
อ่ะเดี๋ยวมาดูซิ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้น้องหอมไป
จะได้ไหม
ปึ๊บมา ไปเลย
ดูดเข้าไปแล้ว พี่โตหมุน แล้วแล้วอะไรจะร่วงลงมา หมุนแล้วเคลื่อนย้ายแล้ว ตุ้มแล้วลงมาแล้ว ท่าแดง
ลู ฟี่ ยาฮู โอ้ my god
อ้าว พี่โตได้ลูฟี่ พี่โตไม่ได้ตัวนั้นใช่ไหม
แต่พี่ชอบตัวลูฟี่ไงล่ะ
อ๋อพี่โตก็ชอบเหมือนกัน
อืม
ก็ถูกใจเหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ลูฟี่ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้โหเย่
อุ้ยนี่เห็นไหมตัวนี้เลย พี่โตได้ลูฟี่ตัวนี้เลย เสื้อสีแดงแดง
โหในที่สุดก็ได้
ในสุดก็ได้แต่น้องหอมไม่ได้สักทีอะพ่อทำไงอะหนึ่งร้อยบาทนี้นะคะ แม่จะหยอดให้น้องหอมให้ได้นะคะ
ใช่ครับ
ลุ้นกับแม่ด้วยนะคะ ว่าจะได้ให้น้องหรือเปล่าพร้อมแล้วนะคะ หยอดไปเลยค่ะ
ปึ๊บ
ปึ๊บแล้วแม่ก็จะทำการ
รอรอก่อนรอก่อน
รอก่อนต้องเงินเต็มก่อนเต็มแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ๊ะทุกคนนะ
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เย้
ทันจิโร
อ่า ทันจิโร่
่
โลสอง
ไม่ได้จริงๆ
เนสโกะนี่ ได้ยาก
เฮ้ยตัวนี้มายากแน่เลย
มายากมากเนซึโกะไม่ยอมมาหาเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราให้แฟนคลับ
ใช่
เดี๋ยวเราได้เยอะนี่เดี๋ยวเราให้ดู ได้เยอะขนาดนี้นะคะทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะแจกแฟนคลับด้วยนะคะ
อย่างเยอะ
เยอะมาก แล้วเนซึโกะก็สิ้นหวังแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่ากระเป๋าตังค์แม่แฟบแล้วค่ะ
ใช่ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็สั่งอาหารญี่ปุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยน่ากินมากเลยนะต้นน้ำถ้าต้นน้ำเห็นคลิปนี้ของเรานะคะ ต้นน้ำต้องน้ำลายไหลแน่ๆเลย นี
อืม่
ต้นน้ำที่โตแอบกินน่ะ
ไก่ทอด
เห็นไหม ข้าวหอมด้วย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ความสนุกยังไม่จบนะคะ ติดตามแจกของรางวัลที่ อี พี หน้านะคะ